ตะลึง เอมมี่ มรกต จัดเต็มทุกเทศกาล ล่าสุดมีสิ่งนี้ในบ้านด้วย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของเอมมี่ มรกต แสงทวีป และสามีนักธุรกิจไฮโซ เจมส์ จิรายุทธ แสงทวีป มาพร้อมลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน น้องสายน้ำ โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรม หากใครติดตามจะเห็นว่าสาวเอมมี่เผยภาพบ้านและมุมต่างๆภายในบ้านอยู่บ่อยครั้ง สวยอลังการทุกมุม ล่าสุดเมื่อใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาส แม่เอมมี่ก็จัดต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ตั้งไว้ภายในบ้าน วางไว้ข้างๆบันได สวยสง่า ใครเห็นเป็นต้องว้าว จนแฟนคลับหลายคนเอ่ยคำชม บ้างก็บอกต้องเปลี่ยนตามแม่ทุกเทศกาลเลย